คนอื่นอาจจะเป็นนะคะแต่ไม่ใช่นางบีค่ะ เจสสิก้าโทรศัพท์พัง เจสสิก้าโทรศัพท์พัง ไม่ใช่ว่าวันพรุ่งนี้แม่ไปซื้อให้เลยไม่นะคะ
Maman.
ลูกได้ทำงานเก็บเงินเอาเอง แม่นบอก
And
ใครที่ติดตามนางบีจะรู้ เจสสิก้าทำงานขายของเก็บเงินซื้อเองค่ะ ซึ่งแม่ไม่ได้ซื้อให้ นางบีไม่ได้ซื้อให้ค่ะ นางบีมองว่า เขาอะสามารถที่จะทำเงินได้ นะคะเขาสามารถที่จะเฮ็ดเงินได้ เขาทำงานได้แล้วนะคะ
Yeah.
แล้วก็เป็นงานที่ เขาควรที่จะสานต่อด้วยซ้ำไป
C'est bon?
นางบีก็เลยบอซื้อให้ค่ะให้เขาทำเองแล้วผ่านไปนาน เท่าไหร่ 2 อาทิตย์นะคะ
C'est bon mon bébé?
เขาเฮ็ดงานอาทิตย์กว่าๆเนาะทุกคนจนเขาได้แบบว่าเก็บเงินแล้วซื้อได้ นะคะเก็บเงินแล้วซื้อค่ะ เก็บเงินแล้วซื้อเองได้อย่างเสียนะคะ
Maman.
ถ้าให้แม่ซื้อให้ ด้วยถ้าเกิดว่าถามแม่ในความจำเป็นว่าถ้าเกิดว่า ถ้าแม่ซื้อด้วยความจำเป็น นางบีก็ซื้อให้แค่เครื่องราคา 6,000 เต็มที่ไม่เกินหมื่นแค่นั้นแหละแต่เครื่องที่ลูกอยากได้ ราคา5-6 หมื่น ราคา 5-6 หมื่นแม่ก็เลยบอกว่าโอเคถ้าหนูอยากได้โทรศัพท์ตอนนี้แม่ซื้อให้ได้นะ แต่ budget หนูจะมีแค่นี้ไม่ราคาไม่เกินหมื่น แต่ถ้าลูกไม่อยากได้รุ่นนี้ และลูกอยากได้ราคาลูกอยากได้รุ่นอื่นซึ่งราคามันสูง 5-6 หมื่นอย่างนี้นะคะ
Good.
เป็นซึมเศร้า
แก้วน้ำ
หนูก็ต้องทำงานเก็บเงิน แล้วก็ซื้อเอง เพราะว่าแม่ซื้อให้หนูได้แค่นี้ สำหรับในมุมมองของแม่แม่มองว่าหนูไม่มีความจำเป็นที่จะใช้โทรศัพท์เครื่องแพงขนาดนั้น แต่ถ้าหนูมองว่าหนูถ้าเกิดว่าหนูมีเครื่องแบบนั้นแล้วหนูสามารถที่จะ เก็บเงินซื้อเองได้และมันสามารถ return ให้หนูได้ หนูค่อยตัดสินใจซื้อแต่แม่ก็ยังยืนยันว่าแม่ไม่ซื้อให้ แม่ก็ยังยืนยันว่าแม่ไม่ซื้อให้เพราะว่าความจำเป็น ในสิ่งที่แม่มอง มันไม่เหมือนกัน นะแม่เจ้าค่ะนั่นบีก็เลยอ่ะ แค่นั้นเองค่ะแม่เจ้าค่ะ เขาก็ทำงานของเขาเขาไม่ได้ complain นะคะเขาไม่ได้จะมาแบบ แม่หนูอยากได้แม่หนูอยากได้ซื้อให้หนูหน่อยนะ please mom buy it for me ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ บ่มีเพราะว่าเขาเข้าใจ แล้วค่ะว่าอ๋อโอเค พูดไปแม่ก็ไม่ได้ที่จะซื้อให้